ต้องบอกว่า sector เนี้ยช่วงนี้การซื้อแล้วถือยาวอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ก็คือเลือกเป็นรายตัวแล้วก็ซื้อแล้วก็รอถ้ามันมีอีเวนต์อะไรที่อาจจะกระทบกำไรก็คือขายไปก่อนแล้วค่อยกลับมารอรับใหม่แบบธานีเนี่ยคนอาจจะไม่ได้ค่อยพูดถึงมากเท่าไหร่แต่ว่าคือเขาทำเป็นพอร์ตสินเชื่อรถบรรทุกนะคะประมาณ
ครับ
70% ของพอร์ตเขา
อา ครับ
โดยที่คือเรามองว่าความเสี่ยงมันต่ำในช่วงนี้ละกันเขาเลือกที่จะไม่โตพอร์ตในช่วงที่มีความเสี่ยงก็คือปี 2020-2021
อืม มุมมองที่มีต่อกลุ่มไฟแนนซ์ในภาวะที่ดอกเบี้ยยังเป็นขาขึ้นคุณตั๊กก็ยังมองแบบยังไม่ค่อยชอบอยู่เหมือนเดิมไหมครับคุณตั๊กครับ
คือถ้าเทียบกับแบงค์เนี่ยตักว่าแบงค์ดีกว่าก็คือ
อืม
อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นรายการว่าเราจะชอบแบงค์มากกว่าทีนี้มาที่ non bank เนี่ยคือตักว่าพออยู่ในจุดที่ราคามันอยู่กองลง <laughs> ข้างล่างขนาดนี้เนี่ยมันลักษณะเลือกหุ้นเป็นรายตัวซื้อได้คืออาจจะไม่ได้
อืม อืม
ต้องบอกว่า sector เนี้ยช่วงนี้การซื้อแล้วถือยาวอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ก็คือเลือกเป็นรายตัวแล้วก็ซื้อแล้วก็รอถ้ามันมีอีเวนต์อะไรที่อาจจะกระทบกำไรก็คือขายไปก่อนแล้วค่อยกลับมารอรับใหม่แบบนั้นนะคะสำหรับ sector นี้นะคะ
ครับแบงค์น่าสนใจกว่าถ้าจะซื้อก็เป็นลักษณะเก็งกำไรแล้วก็ selective หรือเลือกเป็นตัวๆไป ที่คือมุมมองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าจะให้เลือกตัวเดียวอีกเหมือนกันคุณตั๊ก พอจะเลือกได้ไหมหรือว่าจะมากกว่า1เชิญครับคุณตั๊กสำหรับกลุ่มนี้ครับ
อาจจะถ้าเป็นตัวเดียวเนี่ยคือให้เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วก็ valuation ไม่แพงก็คือจะเป็นธานี ธานีเนี่ยคนอาจจะไม่ได้ค่อยพูดถึงมากเท่าไหร่แต่ว่าคือเขาทำเป็นพอร์ตสินเชื่อรถบรรทุกนะคะประมาณ
ครับ
70% ของพอร์ตเขา
อา ครับ
โดยที่คือเรามองว่าความเสี่ยงมันต่ำในช่วงนี้ละกันความเสี่ยงมีอะไรบ้างหนึ่งความเสี่ยงเรื่องของผู้คุมกฎอะค่ะจะเข้ามาคุมมากน้อยแค่ไหนคืออย่างที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า
อืม
personal loan auto title ล่าสุดก็เพิ่งเกิดมา
โดน
การคุมตัวสินเชื่อเช่าซื้อของรถยนต์กับรถตัวจักรยานยนต์ถูกไหมคะซึ่งมันคุมกันไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องของ regulatory risk ที่เข้ามาแต่ว่าสำหรับสินเชื่อที่เป็นรถบรรทุกอะค่ะ ด้วยความที่ว่า รถบรรทุกอะถูกมองว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น commercial ใช้เพื่อการพาณิชย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะรายย่อยมากเท่าไหร่การที่แบงก์ชาติหรือสคบจะเข้ามาคุมตรงนี้โอกาสยังยากแต่ก็เลยความมองว่าความเสี่ยงเรื่องของผู้คุมกฎละกันยังค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับ
ครับ
segment อื่นๆแล้วก็2ความเสี่ยงที่2คือความเสี่ยงเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ คือ non bank เนี่ยเราต้องถ้าเราลงทุน
อืม
sector นี้เราต้องยอมรับนะคะ NPL quarter 2 เห็นขึ้นแล้วอะ quarter 3 ยังไม่หยุด quarter 3 NPL จะยังขึ้นอยู่ แต่ว่าธานีเนี่ยตักว่าเขามีการบริหารจัดการได้ที่ถือว่าค่อนข้างดี เขาเลือกที่จะไม่โตพอร์ตในช่วงที่มีความเสี่ยงก็คือปี 2020 2021 ตอนนั้นคือธานีแบบทุกคนไม่สนใจอ่ะเป็นแม่เป็นลูกที่แม่ไม่รักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้รับความสนใจเพราะว่าพอร์ตสินเชื่อคุณไม่โตเลย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ราคามันก็จะแบบไม่ได้ perform มากนัก แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นผลดีก็คือว่า พอไม่ได้โตพอร์ตในช่วงที่มันมีความเสี่ยงเนี่ยทำให้เขาบริหารจัดการ NPL ได้ที่ดี แล้วก็ปีนี้เนี่ยคือกลยุทธ์เขาก็คือถ้าลูกค้าที่แบบช่วยเหลือไปแล้วปรับโครงสร้างกันไปหลายรอบแล้วไม่ไหวเนี่ยก็ต้องมีการคุยกันหรือว่ายึดรถกันบ้างแล้วแหละ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ quarter 2ถ้าใครจำได้ NPL ทุกคนขึ้นหมด ธานีเป็นคนเดียวที่ NPL ลงเยอะมากเกือบ 20% Q on Q แล้วก็คิดว่าในช่วง
อืม
quarter 3 quarter 4เนี่ย อาจจะไม่ได้มีความกังวลในเชิง NPL สำหรับธานีมากเท่าไหร่ละกันค่ะ ก็เลยทำให้ถ้าเลือกตัวเดียวในเชิงที่แบบเราสบายใจแล้วก็มั่นใจเนี่ยก็จะเป็นธานี
ครับ
แล้วก็ valuation อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็เทรดประมาณแบบ 10 เท่า PE เท่านั้นเองก็ถือว่าค่อนข้างโอเค
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นนักว่าด้วยความที่ราคามันลงมาเยอะอะก็อาจจะแบบ
ครับ
เหมือนเลือกเล่นบางตัวได้
อา
อย่างเช่นถ้าใครเมื่อกี้ที่คุณยุทธนาเกริ่นๆแต่ว่าหุ้นยอดฮิตถ้าเราพูดถึงกลุ่ม Finance เนี่ยมันก็จะเป็น MTC สวัสดิ์ติดล้อถูกไหมคะ คือตาคิดว่าอย่าง MTC เนี่ยรองบ quarter 3ออก เพราะว่า quarter 3เนี่ย น่าจะเห็นว่า NPL มันจะยังขึ้นอยู่ทีนี้ก็รอไอ้พวกภาพร้ายๆให้มันออกมาจะร้ายยังไงเอาให้มันจบ
อืม
แล้วก็วิวผู้บริหารเป็นยังไง แล้วก็ถ้าตรงนั้นเราเริ่มเห็น movement หรือว่า momentum ของการแก้ไข NPL ที่มันดีขึ้นอ่ะเราก็กลับมาลงทุนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ valuation คือ MTC มันก็แบบ 10 เท่า PE อะค่ะ
อืม
ก็ถูกมากๆเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบ most prefer ที่สบายใจถ้า most prefer ก็เป็นธานีไปก่อน
ครับ
แต่ว่าถ้ารอจังหวะเนี่ย รองบ quarter 3ออกแล้วกลับเข้ามา แต่ว่า MTC ก็น่าสนใจ
ครับนะถ้าให้เลือกณวันนี้นะแค่เพียงบริษัทเดียวใน Finance นะครับคุณตั๊กบอกว่าขอจิ้มไปที่ตัวของราชธานี Leasing กันแล้วกันตัวนี้
ค่ะ
TCAP ถือหุ้นอยู่ด้วยใช่ไหมครับ อา
ใช่ค่ะ น่าจะถืออยู่
อา
50 กว่า 60% ตักจำเปอร์เซ็นต์แน่ๆไม่ได้
ประมาณครึ่งหนึ่งอะ TCAP ถืออยู่ด้วยนะครับราชธานี
ค่ะ
Leasing FSSIA โดยคุณตั๊กคุณรวิสราแนะนำซื้อนะครับเป้าพื้นฐานปลายปีหน้าให้ราชธานีไว้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ 5.20 บาทค่ะ
5.20 บาทโอ้โหแก็บประมาณเกือบบาทหนึ่ง <chuckles> จากราคาปิดวันนี้นะครับนะราชธานี
ค่ะ ค่ะ
Leasing เป้าพื้นฐานปลายปีหน้า5.20 บาทนะครับ โปรสมัคร 2 แต่ได้ 3 เป็นโปรส่งท้ายเดือน 10 สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้าไปชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง 11 หลักสูตรที่ผ่านมานะครับ 2 แต่ได้ 3 ครับพิเศษมากๆสนใจก็สแกน QR Code ได้เลยหรือว่าทาง LINE ID เชิญนะครับอย่าลืมพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ ชมย้อนหลังหลักสูตรของ Money Plus ออนไลน์หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นใน 11 หลักสูตรของเราก็เชิญนะครับถ้าสนใจก็สแกน QR Code ครับ สแกน QR Code อย่างเดียวเลยนะครับสแกน QR Code นี้หรือติดต่อทาง LINE ID ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง 11 หลักสูตรเสื้อ Money Shirt หรือหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond แล้วท่านประสงค์จะสั่งผ่านรายการ Money Plus Special ของเรา ก็เชิญได้ผ่านทาง QR Code ที่เห็นนี้สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ